องุ่น
อ่ะมาเรื่ององุ่นกันค่ะ
องุ่นชัยมัดแคทเมื่อวานนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาติติง การให้ข่าวผลสุ่มตรวจสารตกค้าง ว่าก่อให้เกิดความตื่นตระหนกและสร้างความเสียหาย บอกว่ายังไงน้อง
คุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าข้อมูลไหนที่แสดงออกไปแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายทั้งกับผู้บริโภคและกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยจำเป็นต้องระมัดระวังและตรวจสอบให้ดีก่อนสารตกค้างน่ะมันมีอยู่แล้วแต่ปริมาณมันไม่ได้มากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่ควรโวยวายมันผิดจรรยาบรรณคนที่ทำงานต้องรู้หน้าที่ของตัวเองกระทรวงสาธารณสุขกับอย.เป็นผู้ดูแลและทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วถ้าผลต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ดีแต่ไม่ใช่ว่าตรวจพบแล้วออกมาโวยวายสร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคม
ประเด็นก็คือว่าที่มีการไปสุ่มตรวจก่อนหน้า และเป็นการแถลงรวมๆออกมาว่าพบสารตกค้าง 50 ชนิด
ค่ะ
ในทุกตัวอย่างเลย
ค่ะ
แต่พออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เจาะเข้าไปในการสุ่มตรวจเพราะเขาดูเป็นน่ะ หมายถึงดูตัวเลขเป็น
ดูตัวเลขดูหน่วย
ก็ปรากฏว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่โคเด็กของโลกกำหนดเอาไว้
ค่ะ
องุ่น มันต้องมีสารตกค้างอยู่แล้วหมายถึงต้องใช้สารเพราะมันเป็น ผลไม้ที่มันเป็นผิวบางอ่ะ
มันบอบบาง
มันจำเป็นต้องใช้ยกเว้นจะใช้อินทรีย์
ค่ะ
แต่กรณีนี้ ในมุมอาจารย์เจตเนี่ยระบุว่ายังไงนะ ใน 23 ตัวอย่างมันต่ำกว่าค่ามาตรฐาน สารบางตัวที่โลกเขาไม่กำหนดกฎเกณฑ์ มันก็คนละมุมกัน
ค่ะ
หมายถึงว่าเราอาจจะถือว่าหลักการป้องกันไว้ก่อนแต่ก็ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่ง มันมีสารเคมีที่ประเทศไทยเนี่ยห้ามใช้
ค่ะ
แต่มันก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างใน 24 ตัวอย่างใช่ไหม
ก็คือคลอไพริฟอสอะค่ะ
นี่แหละ
มันมีตัวอย่างเดียว
แต่ผลที่เกิดขึ้นในมุมคุณสมศักดิ์ก็คือมันก่อให้เกิดความเสียหายตื่นตระหนก อันนี้ก็คนละมุม เพราะทางมูลนิธิผู้บริโภคกลุ่มก้อนที่เขาออกมารณรงค์ไปสุ่มตรวจแล้วให้ข้อมูล เขาอ้างว่า หลักการป้องกันไว้ก่อน
ใช่
ถ้ามันมีก็ไม่ควรใช่ไหม
ถึงมันจะมีในปริมาณน้อยแต่กินเข้าไปไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างดังนั้นก็ควรต้องป้องกันเอาไว้ก่อน
ฝั่งอาจารย์เจตหรืออย.ก็บอก ก็ล้างก่อนไง
ล้างให้สะอาดแนะวิธีล้างมันก็จะปลอดภัยแล้ว
ปัญหาตอนนี้ก็คือคนที่เขาเอาเข้ามาแล้วไปอยู่ที่แผงแล้ว ขายไม่ออก เจ๊งใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คนละมุมกัน
ลดราคาก็จะขายไม่ออก
ไหนฟังเสียงรัฐมนตรีสมศักดิ์สิ
ค่ะ
ผมคิดว่าอะไรที่มันแสดงออกไปแล้วทำให้เกิดความเสียหายทั้งผู้บริโภคและในเรื่องของเศรษฐกิจ ผมว่าต้องระมัดระวังสารตกค้างมีอยู่แล้ว แต่ปริมาณเนี่ยมันมากเกินกว่าในสิ่งที่เขากำหนดหรือไม่ แต่ถ้ามันไม่มากเกินกว่าเนี่ยเราจะมาโวยวายอะไรต่างๆ ผมว่ามันผิด นะมันผิดจรรยาบรรณนะครับ คนที่ทำงานในแต่ละหน้าที่เนี่ยต้องรู้หน้าที่ของตัวเองอย.หรือกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องดูแลไม่ได้ทำให้ พี่น้องประชาชนเกิดโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้ามันอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยมันก็ต้องไม่มีปัญหา ไม่ใช่ว่าตรวจพบแล้วโวยวายกันไปหมด มันก็จะเสีย เราต้องมาคุยกันนะมาคุยกันไม่ให้โลกมันตกใจหรือคนในประเทศตกใจแล้วพ่อค้าตายเลยทีเนี้ยนะดูให้มันทุกมุม อย่าไปดูมุมใดมุมหนึ่งไม่ดี ถ้าพบเราก็ต้องแจ้งเตือนปรับหรือดำเนินการ แต่ไม่ใช่ไปกวาดพูดเอามันไม่ได้หรอกครับไอ้นี่ครับ
นี่ คือมันก็มีมุมอ่ะ คือจะบอกว่าเข้าข้างนายทุน ปัญหาตอนนี้คือมันไปอยู่ที่แผงค้าหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ขายอยู่
ใช่
อย่างที่บอกไปก็คือห้างผมยังไม่กลัวเลย อันนั้นเขาต้นเขาเรียกอะไรนะ หน้าตักเยอะ
ค่ะ
ไม่ต้องขาย แต่ปัญหาก็คือ อย่างที่ว่าเนี่ย ประเด็นที่คุณอาจารย์เจษฎาพูดมันจะเป็นประเด็นว่า23ชนิด23ตัวอย่างที่ไปตรวจ มันมีค่าที่มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานมากๆแต่เอามาแถลงลักษณะว่ามีสารปนเปื้อน ทุกตัว แต่ก็ต้องยอมรับว่าผลสุ่มตรวจมันมีตัวหนึ่งซึ่งมีปัญหาจริง เพราะ ประเทศไทยเนี่ยห้ามใช้ เอาเป็นว่าเมื่อวานอย.ว่ายังไงน้อง
อย.โดยคุณหมอสุรโชคค่ะเลขาอย.ท่านบอกว่าที่แถลงของ
เลขาธิการอย.
Thai-Pan น่ะมันมีเพียงตัวอย่างเดียวที่พบคลอไพริฟอสซึ่งกฎหมายเนี่ยห้ามใช้ส่วนสารตกค้างอื่นๆเนี่ยมันมีทั้งกลุ่มที่กฎหมายระบุค่าความปลอดภัยเอาไว้อยู่แล้วแล้วก็เป็นกลุ่มสารกำจัดศัตรูพืชที่ระดับสากลไม่ได้จัดอยู่ในรายการเฝ้าระวังเนื่องจากไม่มีข้อมูลการก่ออันตรายจึงนำค่าที่ได้ไปใช้กับมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรซึ่งมีการกำหนดค่ามาตรฐานที่ไม่เกิน 0.01 ppm ถ้าคิดเทียบเท่าก็คือ 1 ในล้านส่วนผลการตรวจเนี่ยพบว่ามันเกินเพียงเล็กน้อย
อันนี้หมายถึง ตัวสารเคมีที่โลกเขาไม่ได้กำหนดมาตรฐาน
ค่ะ
เราก็เรียกมาตรฐานไม่เกิน 0.01 ซึ่งก็คือ 1 ในล้านส่วน ซึ่งถือว่าต่ำมากๆเอามาเป็นเกณฑ์เอาไว้ก่อน
มันก็เกินแค่เล็กน้อยดังนั้นยืนยันว่าองุ่นเนี่ยกินได้เพียงแต่ว่าต้องล้างให้ถูกวิธีเพื่อลดสารกำจัดศัตรูพืชตกค้าง
ขณะเดียวกันก็บอกว่าผลไม้ผักที่มีการนำเข้าอย.โดยด่านอาหารมีการสุ่มตรวจเป็นหมื่นรายการ มีการส่งตรวจห้องปฏิบัติการอีก500รายการ เข้าข่าย เกินปนเปื้อนตกค้างของสารเคมีเกินเกณฑ์อันนี้หมายถึงรวมๆนะไม่ได้หมายถึงองุ่นอย่างเดียว
177 รายการค่ะ
ซึ่งได้ดำเนินคดีทุกรายที่ได้มีการสุ่มตรวจเจออย่างเป็นทางการ ดำเนินคดีกับผู้นำเข้า ความผิดก็คือปรับ 50,000 และทำลายสินค้าหรือส่งคืนประเทศต้นทาง แล้วก็ยังมีการสุ่มตรวจต่อเนื่องจากกรณี Thai-Pan ตรวจพบสารอันนี้อีกตัวหนึ่งน้อง
ค่ะคลอไพริฟอสเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นสารเคมีทางการเกษตรอันตรายประเภท 4 ที่ประเทศไทยกำหนดว่าแบนเนี่ย
แล้วอย่างที่บอกอะพบอยู่ใน1รายการ
1 รายการจาก 24
1 รายการองุ่นเนี่ยเจออยู่1รายการอย.ก็ได้ประสานขอข้อมูลเพื่อเอามาตรวจสอบตามขั้นตอนซึ่งอย.เนี่ยลงพื้นที่เก็บตัวอย่างผลไม้นั้นแล้วจะเอามาตรวจสอบหาสารตกค้างใหม่
ตรวจใหม่
จะตรวจใหม่ถ้าพบความผิดจึงจะดำเนินการทางกฎหมาย
เพราะอะไร
คืออย.ไม่สามารถจะเอาผลข้อมูลของหน่วยงานอื่นมาใช้ดำเนินคดีกับผู้ประกอบการเพราะว่ามันอาจจะเกิดความไม่เป็นธรรม อีก1สัปดาห์เนี่ยจะทราบผล1รายการที่ว่านี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ย้ำว่ากรณีของผู้บริโภคเนี่ย
คือถ้ามีสารปนเปื้อนถูกตรวจพบใช่ไหมคะแต่ไม่เกินค่าความปลอดภัยที่กำหนดก็ถือว่าบริโภคได้แต่ต้องล้างให้ถูกวิธี
ขณะที่เครือข่ายของเอกชนเขาระบุ
มันมีสารบางตัว
สารปนเปื้อนเข้าไปในเนื้อองุ่นซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อขององุ่นเนี่ย
ใช่ แล้วดังนั้นล้างขัดออกไปไม่ได้เนี่ยค่ะ
ขจัดออกไปไม่ได้เลขาอย.บอกว่า
ในแง่ของข้อมูลสารเคมีที่ใช้มีการซึมออกฤทธิ์แตกต่างกันไปบางชนิดซึมเข้าสู่รากบางชนิดซึมเข้าสู่ใบแต่ในกรณีของผลไม้เนี่ยที่จะซึมเข้าไปในตัวผลเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่มันจะติดอยู่ที่ภายนอกก็คือที่เปลือกถ้ามีการล้างก็จะสามารถขจัดออกไปได้
และอาจจะมีบางส่วน
ที่ออกฤทธิ์แล้วซึมเข้าไปในเนื้อผลแต่ปริมาณที่ซึมเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะไม่มากซึ่งในกรณีนี้ผลองุ่นเปลือกค่อนข้างหนา ดังนั้นก็จะกันซึมได้ยากกว่าผลไม้เปลือกบาง
ของกฎหมายถ้าเกิดคนไหนเนี่ยใส่สารที่ เช่นบางอันเป็นวัตถุอันตรายประเภท 4 ซึ่งเราแบนไปแล้วนะครับอันนี้ก็ผิดกฎหมายแน่นอนส่วนอันที่เกินค่าจากที่เรากำหนดก็อันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายก็อันนี้ก็ ไปตรวจแล้วก็ดำเนินการไป แต่ในแง่ของความปลอดภัยมิติหนึ่งก็คือสารบางอย่างเนี่ยได้รับไปหมายว่าติดไปกับผักผลไม้เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยถ้าเกิดสารมันไม่เกินค่ามาตรฐานที่เรากำหนดนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้แต่บางอันเนี่ยอาจจะมีการเกินค่าไปเพราะในแง่ของผู้บริโภคถ้าดำเนินการล้างผักผลไม้เนี่ยก็จะทำให้สารต่างๆเนี่ยลดน้อยลงไปเล็กน้อยจริงๆนะครับการที่เรากำหนด 0.011 ต่อล้านเนี่ยการที่กำหนดค่าต่ำอย่างเงี้ยมากๆอยู่แล้วการเกินเนี่ยแน่นอนว่าในแง่กฎหมายเนี่ยถือว่าผิดแต่ในแง่ความปลอดภัยเนี่ยจริงสารแต่ละอันก็ต้องไปหาข้อมูลต่อว่าสารปลอดภัยเนี่ยเป็นอย่างไรในแง่ของผู้บริโภคก็คือล้างแล้วก็มา รับประทานได้สารบางอย่างพบแต่ไม่เกินค่าความปลอดภัยนะครับหลายตัวเนี่ยพบครับถามว่าพบไหมพบแต่ว่าไม่เกินค่าความปลอดภัย รับประทานได้แต่ยังไงก็ตามล้างแล้วมันก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้น
นี่ฮะท่านผู้ชม อ่ะ ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าถามผม อะไรก็ตามทีสายไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
คือมุมหนึ่งเนี่ย องค์กรเอกชนเขามองในมุมหลักการปลอดภัยไว้ก่อน ที่เขาแถลงสัปดาห์ที่แล้วสำรวจไชมัสแคท 24 ตัวอย่างไชมัสแคท พบสารเคมีอันตรายกำจัดศัตรูพืชตกค้างเกินมาตรฐาน 23 ตัวอย่าง และหนึ่งในตัวอย่างพบคลอไพริฟอสตกค้างซึ่งไทยยกเลิกใช้ ส่วนใหญ่นำเข้าจากประเทศจีน ข้อมูลนี้ถูกทักท้วงโดยอาจารย์เจตบอก ไอ้23 ใน 24 มันไม่ได้เกินมาตรฐาน
อืม
มันต่ำกว่ามากด้วย มันเป็นเรื่องปกติที่องุ่นต้องเจอ แต่ไอ้ที่ตรงกันก็คือสารคลอไพริฟอสซึ่งอันนี้อย.จะไปตรวจซ้ำ
ค่ะ
ใช่ไหม
อีก1สัปดาห์จะรู้ผล
อ่ะทั้งหลายทั้งปวง เป็นนั้นว่า แล้วแต่เลย แล้วแต่ ต่อเนื่องไป ท่านผู้ชมไหน องุ่น
คุณผู้ชมบอกให้บอกวิธีล้าง
เขาใช้เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาค่ะ
ใช่ไหม
หรือถ้าใช้น้ำเปล่าอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือให้แช่เอาไว้ก่อนสัก 15 นาที
อืม
เสร็จแล้วก็ให้ล้างแบบล้างน้ำเปล่า แล้วก็ถูๆขัดๆที่ตัวลูกอะค่ะ
อืม อืม อ่ะ พูดจริงๆนะ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะ ท่านผู้ชมคิดว่าผักผลไม้ไทยมีไหม
มี
ฮะ ล้างทุกอย่างเนี่ย
ค่ะต้องล้างให้สะอาด
ถูกไหมน้อง ล้างทุกอย่างเลย
เนี่ยก็แนะให้ตัดออกมาเป็นลูกๆค่ะ
อ๋อนี่วิธี
ค่ะ
ถูขนาดนี้
รอบแรกเนี่ยแช่ไว้ก่อน ถ้าเป็นน้ำเปล่านะคะ 15 นาที เสร็จแล้วก็ล้างน้ำผ่านเนี่ยแช่ล้างเป็นลูกๆ
อืม อ่ะ
หรือไม่ก็ล้างด้วยเกลือ เกลือก็ได้
อืมอ่ะจริงๆ ถ้าจะต่อต้านคัดค้าน องุ่นนะ อีกข้อหนึ่ง เบาหวาน
อ๋อ น้ำตาลเยอะ
องุ่นเนี่ยเป็นผลไม้ที่น้ำตาลเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งไม่ควรถ้าจะรับประทานล้างให้ดีและรับประทานแต่พอดี เพราะชัยมัดแคทนี่พี่ก็กินนะ ก่อนหน้าเพลินทีเดียว
น้ำตาล
กล้วมกล้วมกล้วมน้ำตาลทั้งนั้นเลย